ไม่เอาอีกแล้ว ฉันพอทีกับความรัก ทุ่มเทกี่ครั้ง ฉันก็ยังต้องผิดหวัง กี่ทีกี่ครั้งที่เสียน้ำตา เจ็บจนอ่อนล้าฉันช้ำเกินไป วิ่งตามแค่ไหนก็ได้เพียงเงา กับความเหงาใจ แค่เท่านั้น
คู่นี้น่ารักดีก็แบบ
ได้เจอกับเธอ
กัดกัน หน้าหมันไส้
ก็เริ่มเข้าใจในความรัก คนที่บอบช้ำได้มาเจอกับความหวัง จากสิ่งที่คิดว่ามันว่างเปล่า ที่เราไขว่คว้าไม่เคยมีจริง เธอนำความรักแท้จริงเข้ามาผูกพันในหัวใจ แล้ววันนี้ฉันเปลี่ยนไป ตั้งแต่เมื่อฉันรู้จักและฉันได้มาพบเธอมันทำให้ฉันต้องเปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป
ฝากดูน้องด้วยนะ
ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่ฉันไม่เคยพบ
ก็หมากปริญครับผมก็คู่เต้ยครับ
เจอ
อ้าว
เพราะสำหรับฉัน
หมากรู้ไหมจริงๆตอนแรกจะไม่เล่นเรื่องนี้แล้วนะ
แต่ก่อน ความรักคือการคว้ามาแต่ในวันนี้
พอหมากเปิดมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวจัดให้ทั้งรายการเลย ผมด้วย
ฉัน
ไม่ได้
คู่กับคิมมาคู่กับคิม
เปลี่ยนความรักคือการให้ไป เพิ่งจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารักเธอ
ชายคนหนึ่งในกองเนี่ยบอกว่า อยากคุยกับเขามากชอบคุยกับเขาเหลือเกินใครคะ แกไม่ต้องหันไปหันมาหรอก
กล้าทำกล้ารับไปเลย กล้าทำกล้ารับไปเลย
อะไรเล่นเป็นพี่น้องกันแท้ๆ
เฮ้ยเต้ยเต้ยเดี๋ยวจะเข้าฉากแล้วอะต่อบท
นั่นแหละ
ทั้งหมดแล้ว กับผมสามคนไม่เคยต่อเลยเว้ย
จริงเหรอ แต่พี่ต่อบทกับเต้ย
แล้วต่อให้บทมันยาวบทมันยาวมากแล้วเราเข้ากันมันส่วนใหญ่จะเป็นบทที่มันยาวๆ
ใช่
ก็เลยแบบ
ประมาณแบบ3หน้าเลย
ใช่ก็เลยต้อง นิดนึงต้องเยอะนิดนึงครับ
เออ
เหลืออะไรครับรออะไรครับ
นี่แล้วได้ข่าวว่าเขามีอะไรอะอะไรเรื่องเขางอนคุณด้วยนี่
ครับผม อ๋อคือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย
เพื่อนงอนกันเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรอะ
มีอยู่วันหนึ่ง
บอยรู้โลกรู้เอางี้ดีกว่า
ผมอะ คือกองสามหนุ่มเนี่ยไปถ่ายที่เอสพนาดนะครับ ผมถ่ายเสร็จก่อนแล้วก็พอดีว่ามีงานต่อตอนบ่ายซึ่งงานเนี้ยเต้ยก็ไปด้วยทีนี้ ผมถ่ายเสร็จเนี่ยเสร็จเร็วกว่ากำหนด
แล้วไง
ทีนี้ก็คือผมก็เลยขึ้นไปดูหนังคนเดียว ลงมาผมก็แบบเดี๋ยวผมไปทำงานนะก็หวัดดีพี่ที่กองอะไรเงี้ยทีนี้พี่หนุ่มอ่ะเขาก็อำ
หนุ่มกฤษ
พี่หนุ่มกฤษที่เป็นผู้กำกับอะครับเขาก็อำหมากว่าเฮ้ยไอ้หมาก ทำไมเต้ยเมื่อกี้เต้ยมาวะอะไรอย่างเงี้ยเต้ยมาที่กองอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบก็เตรียมกับพี่หนุ่มว่าเดี๋ยวผมบอกว่าผมรักเต้ยไว้แล้วกันเราไปที่งานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
พี่หนุ่มก็เลยไปอำไอ้หมากต่อว่า เฮ้ยไอ้บอยไปดูหนังคนเดียวเหรือวะไม่น่าใช่นะเว้ย
โอ้โหเล่นกันเป็นขบวนการ
ใช่ใช่แบบพี่หนุ่มก็เล่นต่ออีกว่าแล้ววันต่อมาเว้ยไอ้บอยเว้ยไม่มีถ่ายมันมาตีท้ายกองกับมัน
นี่ก็เอง
ไอ้นี่หน้าแบบเสียเลยอะหน้าโกรธโกรธอะโกรธอะ
ไม่มีหลักฐาน
หมากมันเป็นคนเก็บหน้าพี่อยู่นะ
หน้าโมโหอะแล้วพอทีนี้พอเริ่มคลี่คลายใช่ไหมผมบอกว่าถามจริงเมื่อกี้ เรื่องจริงป่ะมันบอกไม่ แต่ว่ามีอะไรก็น่าจะบอกกันบ้าง
ทำไมอะ
คือช่วงนั้น
อะไร
ช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยคือเราก็ไปไหนด้วยกันตลอดไงเราค่อนข้างจะตัวติดกันช่วงนั้นเขาหายไปเลยอยู่ดีบอยหายไปเลยไง มีอะไรก็น่าจะบอกกันนิดนึง
เหรอเรื่องนั้นเหรอ มากี่ครั้งกี่ครั้งแล้วหมากไม่เคยแก้ไขตัวเองได้สักครั้งเลย
ยิ่งแก้ยิ่งพันเนาะ
แก้ยิ่งพันตัวเอง
พันตัวเองตลอดเลย
ไม่สรุปว่าชอบจริงๆใช่ไหม
นั่นไง
ไม่ก็ทำงานด้วยกันครับผม
อะไรคุณเล่นคู่กับคิมแต่ว่าคุณเล่นคุณไปเขินน้องเขาคุณเขินเต้ยอะ
อะไรไม่เขิน
เขิน
เสียงสูงเสียงสูงมาก
ไม่เขินไม่เขินครับก็อย่างที่ผลงานที่ออกมาก็อย่างที่ฉากที่เราเข้ากันแล้วก็นั่นแหละก็
ฉากนั้นเข้ากันได้ดีนะคะ
หูแดงทำไม
หูแดงหูแดง
Don't you know ฉัน รักเธอทุกวัน ใจจริงใจ ฉันลอยไป อยู่ที่เธอคนเดียว
ก็ปลื้มเขาปลื้มการทำงานเขาปลื้มผลงานเขา
รู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไร
รับสื่อได้ไหมรับสื่ออาการหูแดงของหมากเนี่ยได้ไหมให้เขาส่งมา รับได้ไหม
เราจะเป็นบ่อยนะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยคุณชอบเหรอคุณชอบคุณลุ้นว่ะ
สัญญาตรงนี้ฉันจะมั่นใจ รักเธอคนนี้
จริงชอบมาถามจริงเอาจริงแล้วชอบไหม
ปลื้มครับ
ปลื้มอยู่ใช่ไหม
ปลื้มตั้งแต่ม.3 แล้ว
โอ้ จริงเหรอ
จริงอยู่ม.3 เนี่ยนั่งกดเข้าเว็บเด็กดี
เด็กดีเด็กดีเด็กดี
เด็กดี .com
เข้าไปปุ๊บดู
หน้าเต้ย
น่ารักมาก
หูแดงมากนะ
หายแล้ว
เอางี้ดีกว่าน้องคิม
ชอบ
ชอบผู้หญิงตัวเล็ก
ชอบ
อย่างนี้เกลียด
เราดูแล้วเราชอบนะ
ขอบพระคุณครับ
รู้สึกได้ว่าเฮ้ยเขาแอบชอบคนนี้อยู่หรืออะไรเงี้ย
หมายถึงตอนมองเต้ยอะครับ
ไม่ได้ ในเรื่อง
เนี่ยพอหลังจากนี้จะจับผิดแล้วตกลงมันรักคิมหรือรักน้องตัวเองวะเนี่ย เดี๋ยวจะรอแอบดูนะรอแอบดูนะ
ซ้ออะไรนางเอกอะไรในเรื่อง ทางนู้นน่ะ
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
ตอนนั้น มาก็ยังต้องมีแบบว่าใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใส่เพื่อความสบายใจของทีมงาน
อะไรกันเนี่ยสองคนนี้อะไร
อะไร
ฉันอุตส่าห์ถามให้เขาดู
ฉันจะมั่นใจ
ผมกระซิบพี่หนุ่มว่าเวลาไอ้หมากมันแก้ตัวนี่โคตรไม่เนียน
จะกี่คืนที่มันพ้นไปจะอีกกี่เดือนอีกกี่ปี
แหมใครจะเก่งเหมือนคุณล่ะคะ
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เต้ยนี่น่ารักมากเลยช่วยนะ
เฮ้ยมาลุกขึ้นเป็นเพื่อนดิ
มาแค่ยืนมองหน้าให้กำลังใจน้องเขาก็
ไม่ใช่มันมีท่าเต้นค่ะใน MV ลุกที่ สอน
มาโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วนะครับ จัดให้โดยเฉพาะเลยนะ
เร็ว
มาเชิญ เอาเลย
มันคือร้องว่า ยิ้มค่อยๆใช่ไหม
รักของฉันฉันก็ให้ไปหมดใจขอเธอจงเชื่อใจ สัญญาตรงนี้ฉันจะมั่นใจ รักเธอ คนนี้
เพราะว่าเธอคนนี้ที่ทำให้ฉันเห็นรักว่ามีค่าก่อนที่ใจเคยหมดคำว่าเราจึงแทบจะ
พอเพลง
เต้ย
อันนี้
แล้วเธอก็เดินผ่านเข้ามาอย่างนี้ละมั้งที่เขาเรียกกันว่าตกหลุมรักแต่แรกเจอเราเรียนรู้กันก็แอบจะหวั่นกลัวฉันไม่ดีพอเพื่อเธอเอาหน้าฉันมันเธอยังไงวันนี้ฉันก็มีเธอ That's right.
แล้วคุณมีการกอดกับน้องสาวบ้างไหมคะในเรื่องอะค่ะ
อ๋อไม่มีเลยครับไม่มีเลย
ทำไมต้องเสียใจอ่ะ
เสียใจอะไรไม่มี
หน้าตาไม่ได้เลยเนาะ ก็เต้ยหนุ่มหน้ากอดนะเฮ้ยควรสลับคู่เล่นกันเนาะจริงๆเนาะ เต้ยคุณคู่กับหมากนะ
It's only you, my It's only you, yeah, yeah.
잘 지내냐고? 잘 못 지내. 네가 필요해.